สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus Likeสาระ ซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้จัดอนิเมะตามคำขอมาให้ได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ กับบรรดานางเอกเย็นชา ไม่ว่าจะเป็นนางเอกเย็นชาสายโหด เย็นชาสุดซึน หรือว่าจะเป็นเย็นชาแบบไร้อารมณ์ ซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้จัดรวบรวมมาให้ 10 คนด้วยกัน มีทั้งนางเอกยอดนิยมและนางเอกจากเมะที่คาดว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยดู มาให้ได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าถ้าจัดยอดนิยมมาหมดเนี่ยหลายคนก็อาจจะเบื่อเอาใช่ไหมคะ ก็เลยได้จัดมาให้จากหลากหลายสำนักก็ว่าได้นะคะ งั้นยังไงก็ลองไปรับชมกันดูก่อนเลยค่ะว่า 10 นางเอกเย็นชาที่จัดมาให้รับชมในวันนี้จะเป็นใครกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่คนที่ 10 ก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือชินะมาชิโร่จากอนิเมะเรื่องซากุระโซหอพักสร้างฝัน สาวลูกครึ่งสุดสวยคนนี้นะคะ เธอนั้นเป็นญาติของอาจารย์จิฮิโร่ที่ได้ย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของหอพักซากุระโซ ซึ่งดูจากภายนอกแล้ว เธอนั้นจะได้ว่าเป็นเด็กสาวที่มีทั้งรูปร่างและหน้าตาที่สะสวย น่ารักออกมากๆเลยล่ะค่ะ แต่เธอออกจะหน้านิ่งและเย็นชาไปหน่อย ซึ่งจริงๆแล้วเธอนั้นเป็นถึงจิตรกรอัจฉริยะที่เดินทางมาที่ญี่ปุ่น ก็เพื่อที่ว่าจะเป็นนักเขียนการ์ตูนตามที่ใจของเธอต้องการนั่นเอง อนิเมะสนุกๆอีกเรื่อง ซึ่งถ้าใครที่ชื่นชอบอนิเมะแนวรั้วโรงเรียน ดราม่า โรแมนติกคอมเมดี้แล้วล่ะก็ไม่ควรพลาดเลยแหละค่ะ เพราะเรื่องนี้นะคะได้ทั้งข้อคิดมุมมองใหม่ๆ แถมดูแล้วนะคะทำให้มีไฟในการใช้ชีวิต และที่สำคัญในการตามล่าหาความฝัน และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนั่นเองล่ะค่ะ อนิเมะเรื่องนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด 24 ตอนเป็นภาคไทยค่ะ มากันที่คนที่ 9 นะคะ นั่นก็คือมิชิมะลิซ่าจากอนิเมะเรื่อง Zankyou no Terror หรือความหวาดกลัวในโตเกียวสำหรับเด็กสาวคนนี้นะคะ เธอมีดวงตาที่ไร้ซึ่งอารมณ์ ด้วยความที่เธอนั้นเป็นคนที่มีปมมาตั้งแต่เด็กๆ พ่อแม่ของเธอนั้นแยกทางกัน โดยที่ผู้เป็นพ่อได้ทิ้งเธอกับแม่เอาไว้ทำให้แม่ของเธอนั้นกลายเป็นคนที่หวาดระแวงแล้วก็หวงเธอมาก กลัวว่าเธอนั้นจะทิ้งแม่ไปเหมือนเช่นพ่อ แต่เมื่อเธอได้พบกับทเวล ชีวิตของเธอก็ต้องเปลี่ยนไป เธอได้ไปมีส่วนพัวพันกับแผนก่อการร้ายการวางระเบิดที่เกิดขึ้นในโตเกียว และกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด นับตั้งแต่นั้นมาลิซ่าก็เลยหนีออกจากบ้านและได้มาอยู่ด้วยกันกับทเวลและนาย กับอนิเมะระทึกขวัญที่จะทำให้คุณนั้นต้องลุ้นและสนุกไปกับมัน จัดได้ว่าน่าดูอีกเรื่องเลยทีเดียวล่ะค่ะ อนิเมะเรื่องนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด 11 ตอน เป็นซับไทยค่ะ และมากันที่คนที่ 8 นะคะ เธอคนนั้นก็คือยูกิโนชิตะ ยูกิโนะนะคะ จากอนิเมะเรื่องกะแล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิด สาวสวยที่สุดแสนจะเย็นชา แต่เธอมาพร้อมกับความซึนที่เอาใจใครหลายๆคนกับความซึนที่สุดแสนจะน่ารักของเธอไปแบบเต็มๆนะคะ เธอเป็นนักเรียนมัธยมปลายปี 2 ห้องเจ หัวหน้าชมรมเซอร์วิสที่ไม่มีสมาชิกจนกระทั่งฮาจิมังนะคะ เข้าร่วมเธอนั้นเป็นสาวที่สวยฉลาดเอาจริงเอาจังโดยเฉพาะเรื่องของคนอื่น ด้วยท่าทางที่เยือกเย็น เธอมีความคิดแตกต่างจากวัยรุ่นคนอื่นๆ ซึ่งเชื่อว่าผู้สูงศักดิ์เนี่ยจะต้องช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหา ซึ่งหมายถึงตัวเธอนะคะที่ต้องช่วยเหลือพวกลูกแกะที่หลงทาง ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้นะคะเป็นอีกเรื่องที่อยากแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ภาครวม 26 ตอนนะคะ มีทั้งภาคไทยและซับไทยค่ะ และมากันที่คนที่ 7 นะคะ นั่นก็คือคางาริอายากะนะคะ ขวัญใจสาวๆในโรงเรียนจากอนิเมะเรื่อง Witchcraft Works สงครามแม่มดเพลิงนะคะ ซึ่งดูเผินๆแล้วเธอก็เป็นเพียงแค่เด็กสาวหุ่นดีหน้าอกสะบึม หน้าตาสาสวย ที่มีดีกรีถึงลูกสาวของผู้อำนวยการโรงเรียนทั่วไป แต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วเธอนั้นนะคะเป็นแม่มด ซึ่งเป็นเรื่องราวของทาคามิยะโฮโนกะ นักเรียนชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ได้นั่งข้างกับคางาริอายากะผู้ที่ถูกเรียกว่าเจ้าหญิงของโรงเรียนที่มีคนนั้นติดตามมากมาย แต่ถึงจะนั่งข้างกันนะคะ ก็ไม่ได้คุยกันเลยนะคะ ซึ่งในวันหนึ่งนะคะ เขาได้รับการช่วยเหลือจากอายากะในชุดแม่มดจากพวกมอนสเตอร์ที่เขานั้นไม่เคยพบมาก่อน โดยที่เธอนั้นคอยปกป้องเขามาตลอดในฐานะเจ้าชายของเธอ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นยังไงนะคะ ยังไงก็ต้องไปติดตามกันนะคะ อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันทั้งหมด 12 ตอนเป็นซับไทยค่ะ และมากันที่สาวคนที่ 6 นะคะ เธอก็คืออันจากอนิเมะเรื่อง Phantom Requiem for the Phantom เด็กสาวในตาสีดำผมสั้น ดวงตาสุดเยือกเย็น ที่ไม่ทราบที่มาที่ไปว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นเป็นใครกันแน่ อนิเมะแนวแอคชั่นดราม่าที่บางคนดูเพลินๆแล้ว อาจจะคิดว่าไม่สนุก แต่ขอบอกเลยค่ะว่าอนิเมะเรื่องนี้จะทำให้คุณนั้นลุ้นจนแทบนั่งเก้าอี้ไม่ติดแทบทุกตอนเลยล่ะค่ะ เรื่องราวนั้นเข้มข้นบู๊มันสะใจ กล่าวถึงในวงการมาเฟียของอเมริกา มีองค์กรที่มีนามว่าอินเฟอร์โน ซึ่งเป็นองค์กรลึกลับที่ได้รับการกล่าวขานกันว่ามีนักฆ่าที่แข็งแกร่งและมีความสามารถที่สูงที่สุดที่ได้รับฉายาว่าแฟนทอม ซึ่งพระเอกผู้โชคร้ายของเรานะคะได้โดนจับไปล้างสมองปลูกฝังความสามารถต่างๆเพื่อให้เป็นนักฆ่าและมอบ codename ให้ว่าซูวายเพื่อทำงานสังหารผู้คนให้กับองค์กรร่วมกับเด็กสาวที่มีชื่อว่าเอ็นอนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันทั้งหมด 26 ตอน เป็นซับไทยค่ะ และมากันที่คนที่ 5 นะคะ นั่นก็คือโทคาคุ อาซึมะ จากอนิเมะเรื่องอาคุมาโนะริเดิลหรือปริศนาสั่งฆ่านายเอกของเรื่องนี้นั่นเองล่ะค่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่สินะคะ เรากำลังจัดอันดับนางเอกอยู่นี่นะ งั้นเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะ ยกให้เธอเป็นนางเอกแล้วกันนะคะ เธอนั้นเป็นนักเรียนหมายเลขที่ 1 เด็กสาวผมสีฟ้า ตัวเอกของเรื่อง เธอเป็นนักฆ่าที่มีคะแนนการฝึกสูงที่สุด ไคบะจึงได้ส่งเธอเข้าร่วมเกมไล่ล่าที่ห้องคุโระในสมัยเด็กนั้นเธอเคยมีความทรงจำอันแสนเจ็บปวดบางอย่าง ที่คอยหลอกหลอนอยู่ เธอมีรูมเมทร่วมห้องนั่นก็คือฮารุ ซึ่งหลังจากที่ได้รู้จักกับความอ่อนโยนของฮารุ เธอจึงตัดสินใจเลือกที่จะเผชิญหน้ากับนักฆ่าที่เหลือ เพื่อปกป้องฮารุเพื่อนคนสำคัญคนนี้ให้ได้ จนกว่าจะสำเร็จการศึกษา มีความถนัดในการใช้อาวุธประเภทมีดสั้น อนิเมะเรื่องนี้นะคะมีด้วยกัน 13 ตอน เป็นภาคไทยค่ะ และมากันที่สาวคนที่ 4 นะคะ นั่นก็คือคิริชิมะโทกะ จากอนิเมะเรื่องโตเกียวกูลปอบโตเกียวนั่นเองล่ะค่ะสำหรับโทกะแล้วนะคะ เธอนั้นเป็นสาวที่ทั้งเย็นชาโหดและเลือดเย็น แต่ตัวเธอนั้นก็หาได้มีความสุขใดๆเลยแม้แต่น้อย เพราะการเป็นกูลในแบบของเธอนั้นมันสุดแสนจะทรมาน แต่เธอก็ต้องฟันฝ่ามันไปให้ได้ แม้จะต้องเจอเรื่องร้ายๆสักเพียงใดก็ตามเพราะคิดถึงอนิเมะเรื่องนี้นะคะ ก็เลยนำมาจัดอันดับด้วยซะเลยล่ะค่ะ ซึ่งเชื่อนะคะว่าหลายคนที่ไม่ได้ติดตามมังงะนะคะ ก็คงจะรอลุ้นภาคต่อของอนิเมะเรื่องนี้กันอย่างใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียว ซึ่งหลายปีมานี้นะคะ ก็เงียบซะเหลือเกิน จนแอดเองก็อดทนรอไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ คงต้องขอตัวไปอ่านมังงะก่อนนะคะอ๋อลืมบอกไปค่ะว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้นะคะ มีด้วยกัน2ภาคหลักๆนะคะ มีทั้งภาคไทยและซับไทยให้เลือกรับชมกันเลยล่ะค่ะ รับรองนะคะว่าจะต้องติดใจเหมือนแอดแน่ๆเลยล่ะค่ะ และมากันที่สาวคนที่ 3 นะคะ เธอก็คือลูซี่จากอนิเมะเรื่องเอลเฟนไลน์สาวกลายพันธุ์นั่นเองนะคะ เด็กสาวคนนี้จะว่าไปแล้วนะคะ การที่เธอดูเย็นชาหน้าตายแบบนี้ก็คงไม่แปลกหรอกค่ะ เพราะเธอนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เพศหญิงคนแรก เธอจึงกลายเป็นหนูทดลอง และต้องพบเจอกับความโหดเหี้ยมต่างๆนานา แต่ทว่าเธอก็ได้รอดออกมาจากสถานที่อันสุดแสนจะเลวร้ายแห่งนั้นได้ แต่ตัวเธอนั้นก็จะได้ว่าเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีความอันตรายสูงมาก เนื่องจากไดโครเนียทุกตัวนะคะ จะมีแขนซึ่งเรียกว่าแวตเตอร์ที่ไม่มีใครสามารถมองเห็นได้นอกจากพวกเดียวกัน และแขนนี้ก็สามารถที่จะทะลุผ่านได้ทุกสิ่ง แม้กระทั่งฆ่าคน และนี่เองจึงเป็นอาวุธสำคัญที่เธอใช้สังหารผู้คน อนิเมะเรื่องนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด 13 ตอน เป็นซับไทยค่ะ และมากันที่สาวเย็นชาคนที่2กันแล้วนะคะ เธอก็คืออาคาเมะจากอนิเมะเรื่องอาคาเมกะคิวสวยสังหาร สาวสวยที่สุดแสนจะหน้านิ่ง และดูทื่อๆ และเย็นชาคนนี้ มีดีกรีถึงนักฆ่าที่มีฝีมือร้ายกาจและเป็นที่ต้องการตัว อาคาเมะนั้นนะคะเป็นหนึ่งในนักฆ่าของกลุ่มไนท์เรดที่หมายจะต่อต้านความอยุติธรรม เพื่อทำลายความบิดเบี้ยวของยุคสมัย และพลิกชะตาของแผ่นดิน และพร้อมที่จะใช้เลือดของเหล่าทรราชที่ช่วงชิงสันติสุขนั้นละเลงลงบนหน้าของประวัติศาสตร์ เพื่อผันเปลี่ยนยุคสมัยแห่งความโหดเหี้ยม อนิเมะเรื่องนี้นะคะจัดได้ว่าเป็นอนิเมะที่โหดได้ใจเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ ให้เตรียมตับไตไส้พุงให้พร้อมก่อนดูเรื่องนี้กันด้วยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่เหลือกลับมาสักชิ้น หลังจากดูเรื่องนี้จบนั่นเองล่ะค่ะ อนิเมะเรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด 24 ตอนเป็นซับไทยค่ะ และมากันที่คนสุดท้ายของเรานะคะ เธอคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ นั่นก็คือมิคาสะแอคเคอร์มันนะคะ จากอนิเมะเรื่อง Attack on Titan ผ่าพิภพไททันนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าไม่อามินก็เอเลนเป็นนางเอกใช่ไหมล่ะคะ จริงๆแล้วนะคะ ทุกคนเข้าใจผิดมาตลอดเลยสำหรับสาวคนนี้นะคะ แค่ได้ยินชื่อของเธอเนี่ยก็รู้สึกได้ถึงความเย็นชาหน้านิ่งแบบสุดๆ เพราะว่าเธอนั้นเกิดมาก็ต้องพบเจอกับเหตุการณ์สุดเลวร้าย นั่นก็คือครอบครัวของเธอทั้งพ่อและแม่นั้นถูกโจรฆ่าตายต่อหน้าต่อตาของเธอทำให้เธอนั้นกลายเป็นเด็กสาวที่ไร้ซึ่งความรู้สึก เก็บกดสิ่งที่เคียดแค้นไว้ภายในใจ พร้อมที่จะระเบิดมันออกมาได้ทุกเวลา แต่เธอนั้นนะคะเป็นเด็กสาวที่มีฝีมืออันร้ายกาจและพูดได้ว่าเป็นอัจฉริยะในรุ่นที่ 104 กันเลยล่ะค่ะ ซึ่งใครที่รอภาคต่อของเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็เตรียมพบกับความมันพร้อมกันได้เลยนะคะ ในวันที่ 1 เมษายน 2560 นี้ล่ะค่ะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับบรรดานางเอกสาวสุดเย็นชา ที่หลายคนอาจจะรู้จักบ้าง ไม่รู้จักบ้าง ก็จะได้เป็นตัวเลือกไว้ไปรับชมกันนะคะ ซึ่งอนิเมะที่จัดมาให้เนี่ยถือได้ว่าสนุกทุกเรื่องเลยล่ะค่ะ ใครที่พลาดเรื่องไหนไปก็ลองไปหามารับชมกันนะคะ ฝากกดติดตามช anel ใหม่กันด้วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบความรู้จากทั่วทุกมุมโลกกับช anel ZoneGus Life on the World รายละเอียดต่างๆ ใส่ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ